สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้มาเขื่อนราษีไศลครับผม ดูครับการเปิดน้ำระบายน้ำครับของเขื่อนราษีไศลนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นวันที่ สิบเก้านะครับของวันพฤหัสนะครับ เวลาเจ็ดโมงเช้านะครับ นี่ครับที่เขื่อนราษีไศลครับผม เปิดน้ำแห้งนะครับเพื่อนๆดูครับ น้ำครับผม นี่ครับ มวลน้ำมหาศาล มาแล้วครับ เปิดร่องรับไปนะครับ ดูครับ ไหลแห้งนะครับ โอ้ นักตกปลาเข้ากับมีบางตานะครับเพราะน้ำมันไหลแห้งครับผม ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบื้องด้านหน้าครับผม ด้านหน้ามาเบื้องครับ เบื้อง สนมหลายนะครับจอกแหน อัญญาสินเลยครับผม ข้างอยู่หนาเขื่อนครับ ตอนนี้ลงมาเลยครับผม หันลงได้ก็คือยกบานประตูนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งครับ นี่ครับผม ตรงนี้หันจาก จองแหนออกนี่ต้อง ยกบานประตูขึ้นนะครับ มันยังสิไหลครับตอนนี้มันบ่ไหลครับ ตอนนี้มันค้างอยู่ข้างหน้าครับผม เอาเบิ้งครับ โอ้โห นี่ครับ อือ ไหลบ่ครับเพื่อนๆ เบิ้งครับนี่ อืม นี่ครับ เบิ้งครับเต็มเลยครับ จอกแหน สนมครับคุณมันไหลข้างอยู่หนาเขื่อนครับผม นี่ครับ เจ็ดโมงเช้านะครับตอนนี้ เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าครับผม ของเขื่อนราษีไศลนะครับวันที่สิบเก้านะครับ ที่สิบเก้าครับวันพฤหัส กันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ นี่ครับ แจ้งให้ทราบครับผมสวัสดีครับ